ถ้วยน้ำแมวยังเต็มเหมือนเดิมเงียบที่ทาสหลายคนอาจจะยังไม่รู้
ภัย
วันนี้เราจะมาเติมน้ำในที่ให้น้ำอัตโนมัติของน้องแมวนะคะ ตัวนี้เราเอาไปล้างมาเรียบร้อยแล้วนะ ที่ให้น้ำจะเป็นน้ำไหลลงมาโดยอัตโนมัติแบบไม่ใช้ไฟฟ้านะ ก็คือเติมน้ำเข้าไปในขวดกลมๆอันนี้ แล้วก็มาปิดลงกับตัวเครื่องอันนี้ ทุกครั้งที่น้องมาดื่มน้ำน้ำก็จะไหลลงมาเรื่อยๆค่ะบ้านเราเนี่ยมีที่ให้น้ำอยู่สามที่
ค่ะ
ก็คือถังให้น้ำอันนี้และน้ำพุอีกสองอันรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรมีที่ให้น้ำครบจำนวนแมว
และ รู้
เช่นมีแมวสามตัวก็ควรจะมีที่ให้น้ำสามที่บวกเพิ่มอีกหนึ่งที่
และ
เพื่อให้น้องแมวเนี่ยไม่เครียดและไม่เกิดการแย่งกันนะคะ และตามสัญชาตญาณของน้องแมวน้องแมวจะชอบดื่มน้ำจากแหล่งน้ำที่ไหลเพราะว่าน้ำไหลสำหรับแมวเนี่ยเท่ากับน้ำสะอาดค่ะใช่ค่ะ
และ เนี่ย เพราะ ใช่
หากถ้วยน้ำของแมวคุณไม่พร่องไปเลยสักนิดเป็นไปได้ว่าแมวอาจจะไม่ได้ดื่มน้ำเลยทั้งวัน
เป็น
แมวต้องการน้ำ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ มิลลิลิตรต่อน้ำหนักตัว หนึ่งกิโลต่อวัน หากแมวดื่มน้ำน้อยทำให้ฉี่สีเข้ม
จะ
อึแข็งและเสี่ยงเป็นโรคระบบทางเดินปัสสาวะซึ่งนั่นคือปัญหาใหญ่มากค่ะบอกเลยแล้วจะทำยังไงให้น้องแมวดื่มน้ำเยอะขึ้น
และ ซึ่ง และ
น้ำพุก็เป็นตัวเลือกที่ดีค่ะ เพราะแมวจะชอบดื่มน้ำที่เคลื่อนไหวมากกว่าน้ำที่อยู่นิ่ง บ้านเราเนี่ยเด็กๆมีพฤติกรรมการดื่มน้ำที่แตกต่างกันนะคะ ลาเต้เขาจะชอบดื่มน้ำจากน้ำพุสีขาวๆอันนี้มากเขาจะชอบขึ้นไปดื่มชั้นบนสุดนะ
คือ
ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ส่วนมอคค่าจะชอบดื่มน้ำจากถังน้ำอัตโนมัติอันนี้มาก คาปูจะชอบดื่มน้ำจากน้ำพุอันกลมๆนี้ และอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้น้องดื่มน้ำเยอะขึ้นก็คือให้น้องทานอาหารเปียกค่ะบ้านเราเนี่ยจะปั่นอาหารเปียกผสมกับน้ำเป็นการช่วยอีกทาง
การ ค่ะ
แล้วแมวพี่นุชล่ะคะชอบดื่มน้ำจากที่ไหนกันบ้าง จากชามน้ำจากน้ำพุหรือว่าจากอ่างปลา
หรือ
หรือจากชักโครก